ค่ะวิดีโอนี้ไปดูวิธีการเปลี่ยนหน่วยไม้บรรทัดจากเซนติเมตรเป็นนิ้ว หรือว่าจากนิ้วเป็นเซนติเมตรก็ได้เช่นกันนะคะ แถบไม้บรรทัดด้านบนตรงนี้นะคะ ถ้าของใครยังไม่มีแถบไม้บรรทัดสามารถเพิ่มเข้ามาได้ค่ะ วิธีเพิ่มนะคะ มาที่แถบเมนูวิวหรือว่าแถบมุมมอง แล้วก็มาติ๊กถูกในช่องนี้นะคะ ช่อง ruler หรือว่าไม้บรรทัดนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราได้ไม้บรรทัดมาแล้ว จากนั้นเราไปเปลี่ยนหน่วยของไม้บรรทัดกัน จากตัวอย่างตอนนี้นะคะ ไม้บรรทัดของเราเป็นรูปแบบนิ้ว ทีนี้เราจะเปลี่ยนมาเป็นแบบเซนติเมตรนะคะ มาที่แท็บเมนูไฟล์ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ เลือก Options ค่ะ จากนั้นก็มาที่ Advanced ตรงนี้ เสร็จแล้วเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะคะ เลื่อนลงมาในหัวข้อที่เป็น Display แบบนี้เลยค่ะ ถ้าเราเจอหัวข้อ Display อันนี้นะคะ แล้วก็มาที่ Show Measurement in Unit นะคะ อันนี้ตอนนี้เราจะเห็นว่าตรงนี้เป็น inch ก็คือหน่วยเป็นนิ้ว จากนั้นเราก็คลิกเลือก drop down ลงมา แล้วก็มาเลือกในส่วนที่เป็นเซนติเมตรตรงนี้นะคะ คลิกเลือกไปเลย เสร็จแล้วก็โอเค อ่ะ เราจะเห็นว่าแถบไม้บรรทัดด้านบนของเราถูกเปลี่ยนเป็นเซนติเมตรเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากเปลี่ยนกลับไปเป็นนิ้ววิธีการก็เหมือนเดิมเลยค่ะ หวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์กับหลายท่านนะคะ ลองนำไปปรับใช้กับงานของทุกท่านดูค่ะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ